ทำซุปหนู เริ่มที่ทำหนูเลย เฮ้ยหนูผอมไปหรือเปล่าอะ
ไม่ต้องอ้วนมากเดี๋ยวไม่สุก <laughs> เดี๋ยวไม่
อู้ใส่หางหนูกัน เราจะใช้หอมแดงนะ ปีบโอ้เป็นไงบ้าง ต่อไปใส่ตากัน ใช้เมล็ดฟักทองจางๆเสร็จแล้วเป็นไงบ้าง เหมือนหนูไหม ต่อไปทำซุปโอ้ นี่หนูทำปอกเปลือกทุกอย่างครั้งแรกหมดเลย อยากทำมาตั้งนานแล้วค่ะหอมหัวใหญ่ เอาน้ำเตรียมใส่หม้อ โอเคหั่นเสร็จแล้วใส่ซุปก้อนกันเลย ใส่ผักกันเลยอุ้ยซุปเริ่มมีสี แล้วก็รอผักสุกใส่ซีอิ๊วก็ใส่น้ำตาลตัวแรกโอเคตัวนี้ตัวใหญ่ที่สุด รอให้สุกกันเลย
เก็บไว้
มาเลย หางหนูหาย มีแต่ก้อนนะ <laughs> หุย เฮ้ยเสร็จแล้วตะดา เออหนูพังหมดเลย <laughs> มีหนูแค่ตัวเดียวที่มีหางอยู่ นอกนั้นก็มีแต่ก้อนเฉยๆ <laughs> อร่อย